สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับที่ 15 กรกฎาคมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาต่อกันนะครับ คุณครูก็ได้ทำ นะครับ คุณครูก็ได้ทำ แผนการที่จะให้นักเรียนเรียนเนี่ยนะครับ ในรูปแบบการเรียนแบบผสมผสานที่เราจะได้เรียนกันนะครับ โดยนักเรียนดู ครับวันนี้วันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคม เพราะฉะนั้น ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการบอกเวลาอีกหนึ่งหน้าเท่านั้น วันนี้แค่หนึ่งหน้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาไม่นานนะครับ จะใช้เวลาไม่นาน คุณครูก็เลยอยากจะทบทวนนักเรียน ดูตัวอย่างที่คุณครูมีให้ แป๊บหนึ่งเร็วเกินไปซะแล้ว ตัวอย่างที่คุณครูมีให้นะครับดูพร้อมกัน แม่ค้านะครับ ขาย ลูกชิ้นในตลาดนะครับแม่ค้าขายลูกชิ้น ในตลาด6ชั่วโมงอ๋อ มีเป้าหมายของเราแล้วว่าคือ6ชั่วโมง โดยที่แม่ค้าเนี่ยขายเสร็จเวลา 18 นาฬิกา ขายเสร็จเวลา 18 นาฬิกาเขาถามว่าเริ่มต้นขายเวลาใด เริ่มต้นขายเนี่ยเวลาเนี่ยแสดงว่าเวลาเนี่ยเราโจทย์ถามว่าเริ่มต้นขายเวลาใดใช่ไหมครับการที่ว่าเริ่มต้นขายเวลาใดเนี่ยเริ่มต้น ขายเวลาใดไทม์ไลน์มันก็ต้องมาถอยหลังลงมาถูกไหม ถอยหลังลงมาใช่ไหมไทม์ไลน์จะโดนถอยหลังลงมากี่ชั่วโมงครับ6ชั่วโมงจาก 18 นาฬิกามีเส้นเวลาหรือไทม์ไลน์แล้ว นะ1ชั่วโมงก็คือ 17 นาฬิกา2ชั่วโมงก็คือ16 3 4 5 6ชั่วโมงใช่ไหมครับ6ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเริ่มขายก็จะเริ่มขายในเวลา 12 นาฬิกาคือย้อนมา6ชั่วโมง1 2 3 4 5 6ชั่วโมงเห็นไหม เพราะฉะนั้นจาก 18 นาฬิกาถอยหลังมา6ชั่วโมงก็จะเป็น 12 นาฬิกาเพราะฉะนั้นดังนั้นแม่ค้าเริ่มขายลูกชิ้นในเวลา 12 นาฬิกา ดูข้อ 2 ตัวอย่างที่ 2 โอปอปลูกต้นไม้เสร็จเวลา 10 นาฬิกา ถ้าใช้เวลาปลูก3ชั่วโมง20นาทีอ้าวย้อนหลังไป3ชั่วโมง20นาทีอยากจะรู้ย้อนหลังใช่ไหมอ้าว1ชั่วโมง เสร็จ 10 นาฬิกา1ชั่วโมงก็คือ 9 นาฬิกา2ชั่วโมงก็คือ 8 นาฬิกา3ชั่วโมงก็คือ 7 นาฬิกาอ้าวทีนี้3ชั่วโมงแล้วเหลืออีก20นาทีจำได้ไหมที่คุณครูเคยสอน20นาทีใช่ไหมมันก็คือการเอาอะไร60ตั้ง ลบด้วย20จะได้เท่ากับ 40เพราะฉะนั้นก็คือ 6:40 นาที นะครับดังนั้น นะสรุปเราสามารถหาเวลาเริ่มต้นโดยนับถอยหลังจากเวลาสิ้นสุดตามระยะเวลาที่กำหนดอ่ะตัวอย่างต่อมาครับ ช่างใช้เวลาซ่อมรถ4ชั่วโมง15นาทีถ้าเริ่มซ่อมเวลา 17 นาฬิกาอ้าวตอนนี้รู้เวลาเริ่มต้น อยากจะรู้เวลาสิ้นสุดคือเสร็จกี่โมง ถูกไหมครับอยากจะรู้เวลาสิ้นสุด4ชั่วโมง15นาทีเอา1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมง4ชั่วโมง15นาทีย้อนหลังไป15นาทีบวกไปอีกย้อนหลังไม่ใช่ย้อนหลังแล้วคือไปข้างหน้าใช่ไหมไทม์ไลน์ไปข้างหน้า15นาทีไม่ได้ย้อนหลังนะก็บวกไปอีก15นาทีก็จะเป็น 21:15 นาทีเห็นไหมครับ ดูชั่วโมงก่อนนะชั่วโมงไป1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วไปอีก15นาที ตัวอย่างที่4พี่เริ่มทำการบ้านเวลา 16:30 นาทีใช้เวลาทำการบ้าน2ชั่วโมง30นาทีอ้าวก็ดูทีละชั่วโมงเลย อันนี้นะครับอันนี้นะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็บอกว่าคุณครูอยากจะทำให้เป็นชั่วโมงเป็นนาทีเอานาทีขึ้นก่อนได้ไหมได้ครับเพราะความง่ายคือ 16:30 นาทีเนี่ยถ้าเพิ่ม30นาทีปุ๊บมันจะเป็น 17 นาฬิกาตรง ใช่ไหมเขาก็เอาดูเนี่ยเขาดูว่ามีวิธีไหนง่ายก็บวกไปอีก1ชั่วโมงก็จะเป็น 18 นาฬิกา บวกไปอีก1ชั่วโมงก็เป็น 19 นาฬิกา นะครับดูไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มชั่วโมงก่อนนะอาจจะเพิ่มนาทีก่อนก็ได้อย่างข้อนี้เพิ่มนาทีก่อนเพราะจาก 16:30 นาทีเนี่ยมันเพิ่มไปอีก30นาทีปุ๊บมันจะเป็น 17 นาฬิกาซึ่งมันบวกไปอีก2ชั่วโมงที่มันง่ายถูกไหมครับมันง่ายเขาก็เลยบอกว่าอันนั้นเพิ่มนาทีก่อน นะครับสรุป เราสามารถหาเวลาสิ้นสุดโดยนับจากเริ่มต้นไปตามระยะเวลาที่ระบุไว้ ไทม์ไลน์เวลาสิ้นสุดนั้นจะต้องเดินหน้าเพราะฉะนั้นก็บวกเดินหน้าเข้าไปนะครับ อ้าววันนี้มีหน้าเดียวนะครับหน้า78หน้าเดียว นะมีหน้า78หน้าเดียวเรามาดูซิ โอ้ข้อหนึ่งเนี่ยแทบไม่ต้องสอนเลยใช่ไหม ข้อหนึ่งเนี่ยแทบไม่ต้องสอนเลย นะครับ พ่อใช้เวลาอ่านหนังสือพิมพ์1ชั่วโมง15นาทีอ๋อ นี่ไง พ่ออ่านหนังสือพิมพ์1ชั่วโมง15นาที เขาก็บอกว่าอ้าวนั้นบวกไป1ชั่วโมงก่อนเพิ่มไป1ชั่วโมงก่อนเป็น9นาฬิกา แล้วก็เพิ่มไปอีก15นาทีก็จะเป็น9:15 นาที ข้อนี้ง่ายนะครับง่ายเนอะ เพิ่มไป1ชั่วโมงก่อนแล้วก็เพิ่มไปอีก15นาทีก็จะเป็น 9:15 นาที ข้อ 2แม่ใช้เวลาทำอาหารเย็น2ชั่วโมง20นาที2ชั่วโมง20นาทีเพราะฉะนั้น1ชั่วโมงบวกอีก1ชั่วโมงเป็น2ชั่วโมงบวกอีก20นาทีจาก 18:10 นาทีบวกอีก20นาทีก็จะเป็น30นาทีเพราะฉะนั้นนาฬิกายังเหมือนเดิมก็คือ 18 นาฬิกาเหมือนเดิมเอาแค่นาทีมารวมกันก็คือ10นาทีกับ20นาทีรวมกันก็จะเป็น30นาทีก็จะเป็นเวลา 18:30 นาทีนะครับ ข้อ 3ถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลใช้เวลา1ชั่วโมง30นาทีการแข่งขันฟุตบอลเนี่ย นะเขาจะเตะกันกลางคืนดึกๆเพราะว่าอะไรเวลากลางคืนเนี่ยมันจะตรงกับเวลา เย็นๆของบ้านเขาเขาจะเตะเวลาดึกๆ 23:45 นาทีบวก1ชั่วโมงก็จะเป็น 0:45 นาทีก็คือเที่ยงคืน45นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าบวกรออีก30นาทีบวกอีก30นาทีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าบวกอีก30นาทีเนี่ยเวลามันเกินเขาก็เลยซอยเวลาเป็น15นาทีกับ15นาที นะครับเป็น15นาทีกับ15นาทีเพื่อให้เวลาเที่ยงคืน45นาทีเนี่ยรวมกับ15นาทีแล้วจะเป็นเวลาตีหนึ่งนะครับเป็นเวลาตีหนึ่งก่อนแล้วค่อยบวกอีก15นาทีก็จะเป็นเวลาตีหนึ่งสิบห้านาที นะครับ เห็นไหมสามารถไม่ต้องบวกกันทีเดียว30นาทีก็ได้แบ่งให้มันเต็มเวลาให้เป็นชั่วโมงก่อนแล้วค่อยบวกไปก็ได้เห็นไหมมีวิธีการคิดที่หลากหลาย ต่อมาลุงใช้เวลาขับรถไปทำงาน1ชั่วโมง5นาที ลุงใช้เวลาขับรถไปทำงาน1ชั่วโมง5นาทีเอ๊ะ แต่เรารู้แล้วนี่ว่าเวลาขับรถเนี่ยขับรถถึงเนี่ยถึงแล้วเนี่ยเวลาเท่าไหร่ ถึงแล้วเรารู้เนี่ยก็คือ 7:35 นาทีอยากจะรู้เวลาที่เริ่มนะอันนี้เริ่มนะ อันนี้คือเวลาเริ่มใช่ไหมเริ่มต้นไทม์ไลน์มันก็ทางถอยลงมาใช่ไหมถอยลงมา5นาทีแล้วถอยลงมาอีก1ชั่วโมงจาก 7:30 นาทีถอยมา1ชั่วโมงก็จะเป็นเห็นไหมย้อนหลังมา1ชั่วโมง นะครับก็จะเป็น 6:30 นาที เห็นปะ ไม่ยากเลยนะ ต่อไปข้อสุดท้ายวันนี้บอกแล้ววันนี้น้อยแค่5ข้อ ป้าใช้เวลาทำขนม2ชั่วโมง26นาที เสร็จเนี่ยเวลา 11:51 นาทีถอยมา26นาทีเนี่ย มันจะได้เวลา 11:25 25ได้มายังไงมันก็มาจาก51ตั้งและลบด้วย26เนี่ยมันจะได้25ก็คือ25นาที ถูกไหมครับทีนี้เหลืออีก2ชั่วโมงถอยไปอีก1ชั่วโมงก็เป็น 10:25 นาที ถอยลงไปอีก1ชั่วโมงก็จะเป็น นะย้อนหลังมา1ชั่วโมงก็จะเป็น 9:25 นาที นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คือการหาเวลา ที่สิ้นสุดถ้าเวลาสิ้นสุดไทม์ไลน์มันเดินหน้าวิธีการคิดนะครับไทม์ไลน์มันเดินหน้าใช่ไหมต้องเวลาก็ต้องเพิ่มขึ้นไปแต่ถ้าอย่างข้อ5ข้อนี้ไทม์ไลน์มันลงมามันย้อนมา เวลาก็จะต้องน้อยลงถูกไหมครับบางคนเนี่ยเพิ่มไป11ไม่ได้นะเวลาจะต้องน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญอย่างยิ่งคือต้องนะครับเข้าใจนะครับต้องเข้าใจก่อนในเรื่องของการ เรียนนะครับว่าเราจะสามารถที่จะ นำไปใช้ได้อย่างไรนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ